สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำขิงผงกันค่ะ น้ำขิงผงที่มีความเชื่อว่าต้านโรคโควิดได้ค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ ก็ดื่มเพื่อที่จะป้องกัน ถ้าใครเป็นแล้วก็ดื่มเพื่อที่จะรักษา เขาบอกกันนะคะว่ารักษาได้ค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คือขิงค่ะ ขิงเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกขิงกันค่ะ ในส่วนของขิงที่ไม่ดีนะคะ เป็นดำๆเราก็ตัดทิ้งไป แล้วในส่วนของเปลือกค่ะ เราก็ปอกให้หมด วันนี้เราใช้ขิงอยู่ที่2แง่ง เขาจะเรียกว่าอะไรอะ2หัวใหญ่ๆค่ะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาฝานขิงให้เป็นแว่นๆ ให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ หั่นขิงเป็นแว่นๆแผ่นบางๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมเป็นกระด้งค่ะ เราก็นำขิงที่หั่นเป็นบางๆแว่นๆนะคะ เรียงที่กระด้งค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ ค่ะเรียงครบหมดเรียบร้อยแล้วก็นำไปตากแดดค่ะ ตากกี่แดดก็ได้นะคะ ขอให้แห้งจริงๆแห้งมากๆนะคะ นี่ก็คือขิงที่เราตากแห้งมากๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีความหดมาจากที่เต็มๆกระด้งนะคะ ก็จะเหลือแค่นี้ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาปั่นในเครื่องปั่นค่ะ ปั่นก็ปั่นไม่ยากเลยนะคะ ก็ปั่นไปเรื่อยแล้วก็เช็คดูนะคะว่าขิงละเอียดแล้วหรือยังค่ะ ความละเอียดของขิงนะคะ ก็ปั่นจนละเอียด จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาขิงไปกรองค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นผงขิงที่มีความละเอียด เวลาชงก็จะชงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ปั่นขิงจนละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมากรองค่ะ ใช้เป็นตะแกรงตาถี่ๆนะคะ กรองเอาผงละเอียดของขิงออกมาค่ะ แล้วก็ได้มาผงขิงที่ละเอียดนะคะ ได้มาประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราก็ตักผงขิงลงในแก้วค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมเป็นน้ำร้อนจัดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเทน้ำที่ร้อนจัดที่ต้มมานะคะ เทใส่ลงไป วันนี้ความหวานเราจะใช้เป็นน้ำผึ้ง ถ้าน้ำผึ้งไม่มีใช้เป็นน้ำตาลได้ค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวได้หมด ทรายแดงก็ได้ เทน้ำผึ้งลงไปค่ะ ก็กะเอานะคะว่าเราจะชอบความหวานที่เท่าไหร่ จากนั้นก็คนค่ะ มาพูดในส่วนของกากของขิงนะคะ เมื่อคนไปแล้วเนี่ย ถ้าใครที่กินได้นะคะ ก็ให้กินกากเข้าไปด้วยเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครกินไม่ได้ กลัวกากของขิงติดคอนะคะ ก็คนไปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกากของขิงเขาจะนอนไปที่ก้นของแก้วค่ะ เราก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดื่มทั้งน้ำร้อนๆ หรือว่าน้ำอุ่นๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะต้านโรคต่างๆได้ แล้วก็ต้านโรคโควิดได้ด้วยนะคะ อันนี้คือความเชื่อนะคะ ที่เขาพูดมาต่อๆกันค่ะ แล้วนี่แหละค่ะ กับวิธีการทำน้ำขิง แล้วก็ทำน้ำขิงให้เป็นแบบผง เอาไว้ชงรับประทานค่ะ ถ้าส่วนตัวแล้วถ้าถามแอดมินว่าแอดมินเชื่อไหมว่าน้ำขิงสามารถที่จะต้านโรคโควิดได้ แอดมินเชื่อนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ แล้วคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ